สวัสดีครับ ผมเดวิดนะครับ วันนี้ผมพามาชมคอนโดปาร์ค 24 30 ตารางเมตร เป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกัน สำหรับห้องนี้จะอยู่ตึก 2 นะครับ ชั้น 16 นะครับ ตัว layout ตัวนี้เจ้าของห้องทำได้น่าสนใจมากเลยครับ <coughs> หลังจากเข้ามานะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นตู้รองเท้าแล้วก็เป็น ที่นั่งสำหรับใส่รองเท้านะครับ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ แล้วก็จะมีส่วนครัวอยู่ทางด้านนี้นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าตรงนี้ก็จะครบเลยนะครับ ไมโครเวฟ เครื่องซักผ้า เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควันนะครับ ตรงนี้จะมี partition กั้นไว้นะครับ เพื่อแบ่งสัดส่วนการใช้งานนะครับ พอเข้ามาในห้องนอนนะครับ ห้องนี้เจ้าของเขาจะทำเป็น partition ตัวนี้นะครับ กั้นห้องเอาไว้ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับ ก็จะแบ่งสัดส่วนตรงนี้นะครับ เป็น โซฟา เป็นเตียงนอนนะครับ เตียงนอนก็เป็น 5 ฟุตนะครับ queen size จะมี โต๊ะข้างเตียงอยู่ตรงด้านนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ที่วางทีวี ชั้นทีวีนะครับ แล้วก็ด้านหลังอ้อมมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้บานใหญ่ใช่ครับ ข้างบนก็เก็บของได้ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวโต๊ะนะครับ แต่งหน้านะครับ กระจก ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับ อันนี้จะหันหน้าเข้าด้านในนะครับ หันไปทาง ถนนพระราม 4นะครับ ส่วนห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ shower ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ตรงนี้อ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็ shower จะอยู่ทางด้านนี้ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาชมห้องนี้ สามารถติดต่อผมได้ตามรายละเอียดที่ให้ไว้ด้านล่าง สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ